กะเพราหมูฝอยไม่ใช่โรตีไม่ใช่ของเราเรากินเลยป่ะ
ไปหาทำ มีคอนเทนต์เป็นไงล่ะ
แล้วก็แล้วก็บอกในแล้วก็บอกไปด้วยนะว่าแบบอ๋อร้านเขาอยู่บนคอนโด
ไปไปส่งออเดอร์ลูกค้าหิวแล้ว
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับ
อาร์ตครับ
วันนี้นะครับกลับมาพบกับพวกเราสองคนนะครับไรเดอร์กะดึกกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราเปลี่ยนค่ายกันแข่งขันแล้วนะครับ
ใช่ <laughs> เปลี่ยนสี
พี่อาร์ต เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
เป็นสีครับผม
เพราะว่าหลายคลิปพี่อาร์ตเขารู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมกันอีกคนนึงกดงานอีกคนนึงรองานอ่ะ
ใช
วันนี้เราก็เลยมาใช้ค่ายที่รองานกันทั้งคู่นะครับนั่นคือ
่
GrabFood นะครับกับ ShopeeFood นั่นเองนะครับซึ่งสองค่ายนี้นะครับเป็นค่ายที่
ใช่
ระบบจะยิงงานเข้ามาหาเรา
ถูกต้องครับ
ใช่ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ที่ไหนนะ
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เคเอฟซี
เคเอฟ ซี
รามคำแหง ใช่ครับ
เราจะมานั่งรองานกันนะครับเป็นไรเดอร์กะดึกเหมือนเดิมนะครับจะมานั่งรองานกันว่าใครจะได้งานก่อนนะครับแล้วก็แข่งกันนะครับว่าใครจะได้งานก่อนนั่นเองนะครับตั้งแต่เวลาประมาณตอนนี้ห้าทุ่มนะครับถึงประมาณตีสองตีสามนั่นเองนะครับก็แบตไมค์เราหมดเมื่อไหร่ก็พอเท่านั้น
เมื่อนั้นแหละ
<laughs> ใช่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ไรเดอร์กะดึกของเราเนี่ยจะได้งานทั้งหมดกี่งานนะครับและใครจะเป็นผู้ชนะนะครับในค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับระหว่างหนึ่งกับพี่อาร์ตนั่นเองไปไปกันนะครับนั่งรองานกัน นี่นะครับเราจะเปิดงานพร้อมกันทั้งหมดนะครับอ่าพร้อมกันเลยอ่าเช็คอินพี่อาร์ตมีเคสเฮ้ยจะไปพี่อาร์ตได้ตั้งห้าดาว <laughs> ก็นะครับเดี๋ยว ระหว่าง <laughs> ถ่ายแล้วสิถ่ายแล้วสิ
ไม่เอาอะไรแล้วนะหน้าจออะ
อ่าระหว่างระหว่างที่เรารองานนะครับเราก็พาทุกคนนะครับไปสำรวจคู่แข่ง
วันนี้ challenge อยู่นะ
ใช่
วันนี้ challenge ใช่เล่นเลยนะไม่ได้แข่งกันเองอย่างเดียวแล้วนะ
challenge เลยใช่ไหม ใช่ระหว่างหนึ่งกับพี่อาร์ตนั่นเองนะครับคู่แข่งพี่อาร์ตกับพี่อาร์ตก็คือ GrabFood แล้วก็คู่แข่งหนึ่งก็คือ Shopee นะครับไปสำรวจกันดีกว่าพี่อาร์ต อันนี้ที่เห็นรถจอดอยู่นี่คือไม่ใช่ลูกค้านะครับก็คือพี่ไรเดอร์ แล้วพี่อาร์ตหันเข้าไปทาง เค เอฟ ซี หันไปซ้ายนิดนึง ก็น่าก็จะเป็นพี่ Grab อยู่นะครับก็เพียบเลยนั่นเองนะครับหันไปขวานิดนึงพี่พี่อาร์ต
ก็เป็นรถกระบะนะครับคันนี้
ใช่รถกระบะก็คือคือคู่แข่งของเรานั่นเองนะครับ
ไม่ใช่ <laughs> นี่
เค เอฟ ซี ที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ ทำให้พี่ๆไรเดอร์เขาก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้แหละ
เราก็ ใช่ระวัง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 รถเรา ก็ตอนนี้ห้าทุ่มสิบหกนาทีแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะได้งานตอนไหนนะครับสำหรับไรเดอร์กะดึกในค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับ เหมือนจะไม่มี challenge นะวันนี้
นั่นน่ะดิ
แต่เราก็มี challenge ก็คือของพี่อาร์ตเนี่ย
เออเรามีอยู่
เขาเปิดรับทุกค่ายนะครับไม่ใช่ทุกค่ายเลยเปิดรับทุกงาน
ทุกทุกอ่าทุกอันเลย
ไม่ว่าจะเป็น Grab วิน Grab อะไรอ่ะ
ใช่
แต่ของหนึ่งก็เปิดมันมีแค่อันเดียวนะสำหรับ ShopeeFood นั่นเองนะครับแต่ว่าเปิดในจุดที่คู่แข่งแบบเพียบมาก
ทั้งคู่
ในเวลาห้าทุ่มสิบหกนาที
<laughs> เยอะทั้งคู่
นั่นเอง โอเคก็ขอตัวรองานก่อนนะครับไม่รู้จะได้งานตอนไหนนะครับแต่เรามี มีอะไรนะมี challenge ให้ที่นี่แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
อ่าใช่เรา
ถ้าไม่ได้งานทั้งคู่เราก็ move
ใช่ประมาณเที่ยงคืนเนาะเดี๋ยวเราค่อยขยับกัน
อ่า ใช่ คือไม่รู้จะได้งานหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยแหละคือคือจุดจุดจุดอ่อนของค่ายยิงงาน
ใช่เราก็ต้องรอ
ค่าย เราก็ต้องรอเราแบบไม่ได้สู้เราไม่รู้ว่างานจะเข้าเราเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอไปนะครับเราแบบไม่สามารถคาดหวังได้เลยนะครับว่างานจะมาตอนไหนนะครับแต่ถ้าเป็นค่ายยิงงานเนี่ยเราจะมองเห็นงานแล้วเราจะอาจจะกดแข่งกับเขาได้
ใช่จะแย่งกันได้
ก็นั่นแหละ ใช่รอนะครับรอกันต่อไปนะครับทุกคนเดี๋ยวได้งานมาอัปเดตให้ฟัง
สารภาพซะ
เมื่อกี้งานเราได้แล้วนะครับทุกคนงานแรกของค่ำคืนนี้
สารภาพซะ
แต่ ทุกคนลืมกดคำว่ารับคำสั่งซื้ออัตโนมัติโอ้โหแล้วเราคิดดูเมื่อกี้เราแข่งกันหลายคนมากเลยตรงนี้ก็มี Shopee ประมาณเจ็ดแปดคนก็คือได้ เค เอฟ ซี ที่นี่แต่ลืมกด อืม กำลังแรกกำลังขิงพี่อาร์ตอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยงานแรกเรามาแล้วนะพี่อาร์ตเขาล้อเลียนอยู่นะครับว่าล้อล้อเลียนเขาล้อเลียนอยู่นะครับว่าแบบ
เออ
Shopee ออเดอร์มาแล้ว
Shopee ออเดอร์มาแล้ว
มันมาจริงและและรู้ว่าข้อสำคัญนะสำหรับค่ายยิงงานเนี่ยถ้าคืองานแรกเรารับพลาดอ่ะ ไอเปอร์เซ็นต์การรับงานตรงเนี้ยเห็นป่ะทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นเป็นรับงานร้อยเปอร์เซ็นต์นะดิเดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นแบบเหมือนเหมือนว่าเราไม่ไม่รับงานอ่ะ
อ่าเราไม่ยอมรับ
อาจจะติดลบก็ได้อาจจะติดลบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเป็นงานแรกของวัน
ใช่
ถ้าเป็น Grab อาจจะติดลบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเราไม่รับงานแรกนะครับ มันก็จะส่งผลต่อต่องานถัดๆไป ซึ่งเราก็ต้องมานั่งแก้เปอร์เซ็นต์การรับงานของเราอีกนี่งานแรกเราไม่รับ นะเพราะว่าเรากดไม่ทันนั่นเอง แต่
<laughs> เหลือบใหญ่เลย
แต่ของพี่อาร์ตเหลือบใหญ่เลยเว้ย
auto อยู่ auto อยู่ปล่อยปล่อยรับงาน auto อยู่
เฮ้ยเมื่อกี้ลืมเลยแล้วขำพี่อาร์ตอะเรื่องของเรื่อง
Shopee ออเดอร์มาแล้ว
กำลังกำลังกำลังแบบขิงหน้าเมื่อกี้ต้องถ้าเกิดได้อัดคลิปไว้จะเห็นด้วยว่าแบบกำลังทำหน้าขิงพี่อาร์ตอยู่เลยเว้ยทุกคน
ไม่รอดแล้วคืนนี้เสร็จเสร็จแล้ว Grab เอาไปกินแล้ว
โอเค ไม่เป็นไรต่อให้ต่อให้
<laughs> ถือว่าแบบเฮ้ยต่อให้งานนึงอ่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ลืมลืมว่าเปิดรับคำสั่ง
<laughs> งอแงงอแง
โอเคไม่เป็นไรนั่งรองานต่อไปนะครับแต่ว่าถือว่าได้งานเร็วนะ
อ่าได้เร็วได้เร็ว
คือยังไม่ถึงห้านาทีเลยอ่ะ
ยังแซวอยู่เลยเมื่อกี้
อืม อะไรครับเนี่ย โอเครองานต่อไปนะครับทุกคน
รอยาวๆไปเลย
ตอนนี้นะครับระหว่างรองานนะครับอย่างที่บอกนะครับเรามี เวลาให้หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะไปทำอย่างอื่นต่อเราจะไปไหนกัน
มาเดินเล่น
ไปไหนกันสะพานลอย
ไปสะพานลอย ไปเดินเล่น
นี่คู่แข่ง เค เอฟ ซี
จะบอก
เราจะเป็นหนึ่งในสิบ ยี่สิบ สามสิบไหม
ใช่ บอกเลยว่าใครมาวิ่งงานนะครับแถวรามนะครับ เค เอฟ ซี เดือดจริงตรงนี้ผมบอกเลย ผมไม่ได้มาวิ่งรถผมมาออกรบ <laughs> มานั่งสู้ นั่งสู้กับคนอื่นนะฮะ
และตอนนี้นะครับก็เป็นค่าย Shopee นะครับที่หนึ่งแอบแฝงตัวออกมานั่งอยู่ข้างฟู้ดแลนด์ที่ไม่มีคน แต่ไม่รู้นะครับว่าร้านอะไรนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับรายละเอียดคำสั่งซื้อจะเป็น เค เอฟ ซี อย่างที่เราคิดหรือเปล่าปึ๊บ ไม่ใช่ เค เอฟ ซี ว่ะพี่อาร์ต
นั่นอะไรอ่ะ
ตีเต็มจานตามสั่งหน้าล้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถนนประดิษฐ์มนูธรรมโอ้เดี๋ยวดูก่อนนะครับก็ไปรับ น่าจะเข้าซอยเข้าซอยอ่าวัดเทพลีลาเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ากี่กิโลเมตร ก็คือคิดว่าเราจะได้ เค เอฟ ซี แต่เรากลับไปได้ร้านอื่นแทนนะครับ
อ่าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้งาน
ไม่เป็นไรก็อย่างอย่างน้อยก็ได้งานอู้แต่ไปรับไม่ถึงไม่ถึง
กิโลอ่ะ
ห้าจุดเจ็ด ไม่ไกลไม่ไกลหรอกแต่ว่าแบบแมปมันบั๊กนะครับความจริงเราไปตรงนี้
อ่าเรายิงตรงไปได้เลย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงเลยนั่นแหละงานแรกของเรานะครับวันนี้แต้มแรกมาแล้วนะครับ
อ่า
ShopeeFood นั่นเองนะครับก็ไปรับอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับก็รอบนี้ได้สี่สิบแปดบาทนะครับเดี๋ยวไปดูคู่แข่งพี่อาร์ตตรงนู้นก่อน เออวันนี้เราจะวนกลับมาที่เดิมไหม
ก็วนไหมล่ะแล้วแต่หนึ่งหรือไงหรือเราจะไปดูหน้างานต่อ
ไปดูหน้างานต่อดีกว่า
อ่าดูหน้างานก่อนก็ได้วันนี้เพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้คุยกันเนาะ
ใช่ตอนแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีกฎเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะ
ใช่เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีกฎเพิ่มเติมนะครับ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนแต่ว่าอันเนี้ยอ่ะพอไปถึงนู่นเดี๋ยวเราไปหาที่แถวนู้นดูแล้วกันว่างานของใครจะได้เยอะกว่ากันนะครับก็ไปเดินทางกันดีกว่านะครับทุกคน
อ่ะสะดุดหนึ่งและสะดุดสะดุดสะดุดเออนั่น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 
นั่นนั่นนั่น แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาแล้วนะครับงานแรก ก็แกไม่มีงานอ่ะต้องทำใจก็ต้องเป็นคนถ่ายนะครับ ไปส่งลูกค้าก่อน
จะบัฟอะไรกันขนาดนั้นนะต้องบัฟอะไรกันขนาดนั้นนะ
ไม่ได้มันคือการแข่งขัน
ต้องบัฟอะไรกันขนาดนั้น
เหมือนเดิมมาถึงอยู่ที่ร้าน อัปโหลดรูปภาพคู่กับไรเดอร์ถ่ายรูป แล้วเราก็ถ่ายติด Grab ไปด้วย
ได้เหรอ
อะไรครับเนี่ย <laughs> จะโดนแบนตรงนี้แหละ โอเคไปส่งลูกค้ากันดีกว่า เออ โอเค
มาแล้วมาแล้วใจเย็นดิเราใจร้อนเราใจร้อนกว่าเน็ตได้ไงอ่ะ
ใจร้อนนอนวัดนะครับ ไปส่งลูกค้ายี่สิบเมตรหืม
จริงเหรอ
ไม่ใช่แล้ว อ๋อมันต้องกดเริ่มการจัดส่งก่อน ปั๊บ ดูก่อน ห้าจุดห้า กิโลเมตรโดยประมาณ ลาดพร้าวเก้า โอ้อันนี้อ้อมไปทางนี้ดีกว่า โอเคเดินทางกันนะครับประมาณห้ากิโลไปส่งลาดพร้าวเก้านะครับไปกัน
ไป
แล้วตอนนี้นะครับเราก็จบงานแรกแล้วนะครับก็หนึ่งต่อศูนย์แล้วนะครับพี่อาร์ต ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนอ่ะ
อยู่ เค เอฟ ซี เหมือนเดิมครับแต่ว่าย้ายสาขา
ใช่ <laughs> ได้
ย้ายสาขา
คือเราไปส่งตรงลาดพร้าวร้อยเก้า
ร้อยเก้าอ่า
ก็เลยมี เค เอฟ ซี ใกล้ห้องหนึ่ง
อืมก็คือเลยวนมาใกล้ๆเดอะมอลล์เนาะอยู่ติดๆกับเดอะมอลล์
แต่ แต่เราไปเปิดที่ เค เอฟ ซี รามคำแหง
ก็มาจบ เค เอฟ ซี นี้
อืมแล้วเราไม่เปิดที่นี่ไม่รู้เพื่ออะไร
เอามาเปิดต่อที่นี่ต่อวนไป
โอเคก็ตอนนี้เที่ยงคืนยี่สิบสี่นาทีแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะแต่หนึ่งนำแล้วหนึ่งแต้มนะครับก็เดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวก็มา
แต่ที่นี่ไม่มีแก๊ป
แล้วก็ไม่มี Shopee ด้วย
ไม่มีใครเลยนะครับก็ถ้าเกิดเรา
แม้แต่ออเดอร์ก็ไม่มี
ใจเย็น
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวเข้ามาโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคขอตัวเปิดรับออเดอร์ก่อนนะครับทุกคน
เออเออเปิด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 
เปิดก่อนนะครับแต่
ยังไม่เปิดนะแต่แต่เนียนแต่เนียนกิ้ง
เอาล่ะ
ไม่ใช่
อันนี้เปิดแล้วเปิดแล้ว เที่ยงคืนสิบห้านาทีนะ
ข้อความเข้าเที่ยงคืนยี่สิบห้า
เออเที่ยงคืนยี่สิบห้า เออไม่เห็นหรอกเขาไม่เห็นหรอก ใครจะได้ออเดอร์ก่อน
อ่ะว่ากันไปมันจะเป็นสองศูนย์
ว่ากันไป
คูณสวัสดิ์หรือว่า จะเป็นเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเดี๋ยวมาดูนะ
ใช่
Shopee ออเดอร์มาแล้วนะไม่ไม่ไม่ควรเล่น <laughs> สอง เล่นปุ๊บแล้วเล่นปุ๊บนี่ไรเด้งตลอดเลย
และตอนนี้นะครับเราก็ได้งานแล้วนะครับหนึ่งร้อยสี่บาท ทุกคนไม่เห็นไม่เป็นไรแต่หนึ่งเห็น <laughs> ดู หนึ่งร้อยสี่บาทไม่เห็นนะ ก็ได้แหละครับ งานที่สองนะครับก็เป็นของ Shopee อีกแล้วนะครับ ทำไม Grab เราเงียบจังอะ
หืม
น่า Grab เราเติมเครดิตน้อยเปล่า
ไอ้นี่ ไม่ไอ้นี่เขาหลับไป แอดมินเขาหลับไปหมดแล้ว
ได้ <laughs> ร้อยสี่บาทดูรายละเอียดคำสั่งซื้อก่อนเป็นร้านไหน
แอดมิน
กินกันคลองจั่นนั่นเองนะครับทุกคน
กินกันอ๋อ เออ
โอเคก็ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับ สองศูนย์แล้วนะตอนนี้เที่ยงคืนยี่สิบเก้านาที
คุณ คุณสวัสดิ์เอ้ยมีเวลาอยู่
อืม
ไปตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคโอเคก็
เราล่อนวันนี้
นั่นแหละครับก็เดินทางไปรับอาหารให้ลูกค้ากัน และตอนนี้นะครับเราก็มารับอาหารงานที่สองนะครับที่เราชนะพี่อาร์ตแต่
เฮ้ยเฮ้ยชนะอะไรโอ้โหรีบมาแล้วเรา
ที่ที่เรานำพี่อาร์ตเป็นร้านแบบเขาเรียกเป็นร้านค้าแบบอะไรนะ เป็นร้านแบบคอนโดอ่ะ
ใช่ใช่
ที่ไม่ได้มีหน้าร้านนะครับก็ถือว่าเป็นการหารายได้เสริมอีกหนึ่งทางเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะขายนะครับอันนี้เรา เราไม่ได้มาออเดอร์นะแต่เรามารับออเดอร์ นะครับซึ่งน่าจะผูกติดกันหรือว่าโรตีของเราอ๋อนี่กินกันนี่นะครับกะเพราโรตีไม่น่าจะใช่ของเรา เดี๋ยวไปดูออเดอร์ก่อนเดี๋ยวออเดอร์ มีโรตี โรตีเขาเข้ามาแขวนเหมือนกันเอาข้าวหมูฟอยไม่ใช่โรตีไม่ใช่ของเราเรากินเลยป่ะ
ไปหาทำ
หยอกหยอกนะครับหยอกหยอก น่าน่าจะเป็นโรตีของไรเดอร์ที่มาฝากนะ
อ่าอาจจะอาจ
แบบให้ลูกค้าโอเคไปส่งงานให้ลูกค้ากันดีกว่านะครับแต่ว่าไปส่งพัฒนาการเลยอะก็ประมาณเกือบสิบโลเพราะว่าค่ารอบรอบนี้ร้อยกว่าบาทก็งงเหมือนกันนะครับว่า ลูกค้าสั่งกะเพราไก่มาก โอเคเดินทางกันพี่อาร์ต
ไปครับ
กะเพราหมูสับไปสรุปเราจะกินโรตีป่ะพี่อาร์ต
เดี๋ยวเดี๋ยวยังถ่ายอยู่ไอ้หนู <laughs> หิวซะแล้วไป
ใช่
นึงเอามา
และตอนนี้นะครับเมื่อกี้เรา ที่เราบอกว่าออเดอร์ เมื่อกี้ตอนตอนดูป้ายเว้ย เห็นเป็นออเดอร์แปดศูนย์สามสองอย่างเงี้ย แปดศูนย์สามสองหนึ่งคิดว่าออเดอร์เราแล้วพอไปดูใน Shopee มันไม่ใช่ดิว่ะมันหนึ่งสองสาม คือไม่ใช่ของเรา ของลูกค้าก็เห็นแต่ออเดอร์เราอยู่ตรงนู้น
อยากมีคอนเทนต์แหละ
ก็เมื่อกี้ขับออกไปแล้วอ่ะก็นึกอยู่ในใจเฮ้ยทำไมตอนเราเห็นป้ายเป็นตัวเลขแปดศูนย์สามหกหรือว่าอะไรเนี่ยแหละ นี่ร้านพี่เขาอยู่นี่นะครับ ใช่ครับ อ๋อใช่ โอเคนี่อันนี้ของจริง
อยากมีคอนเทนต์เป็นไงล่ะ
แล้วก็แล้วก็บอกในแล้วก็บอกไปด้วยนะว่าแบบอ๋อร้านเขาอยู่บนคอนโด
อยู่นี่จ้านี่จ้า
ใช่ดิ อันนี้อันนี้เกินจริง
เอาวันนี้ผมแพ้ก็ได้แต่ตอนนี้ผมรู้สึกชนะแล้วล่ะไม่เป็นไร คืนนี้ผมแพ้ผมก็โอเคแล้วไปไปส่งออเดอร์ลูกค้าหิวแล้ว
และตอนนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ที่ไหนพี่อาร์ต
กลับมา ที่ เค เอฟ ซี รามคำแหงที่แรกที่เรามานั่งปักหลักตอนแรกเลย
ใช่
วนไปวนมาอยู่
วนไปวนมาแต่เพิ่งได้ค่ารอบรวมกันร้อยห้าสิบบาทแต่ก็ถือว่ากะดึกอ่ะ
ก็ขาดเด็กครับโอเคอยู่
อ่าโอเคอยู่นะร้อยห้าสิบบาทได้สองงานแล้วอ่ะก็ดีกว่านั่งแบบไปมามาไม่ได้งานสักงานเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 มาบัฟอะไรกันตรงนี้นะ <laughs> อะไรครับเนี่ยอยู่ดีๆก็โดนบัฟ
แต่เดี๋ยวเรามาเปิดรับงานกันที่นี่กันดีกว่านะครับแต่พี่อาร์ต
จัดไป
คู่แข่งพี่อาร์ตน้อยแล้วนะ
ไม่มีแล้วเนี่ย
ใช่
เขาหนีไปหมดแล้ว
หลังรามคำแหงนะครับไม่ใช่หลังรามคำแหงนี่ เค เอฟ ซี รามคำแหงเนี่ยตอนเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนตอนนี้ตีหนึ่งห้า
อ่า ตีหนึ่งยี่สิบห้า
ยี่ห้า ตอนนี้ตีหนึ่งยี่ห้าแล้วนะครับกลายเป็นแบบไรเดอร์น้อยลงกว่าเดิมแบบ
หายไปเลย
ใช่เยอะมาก
พี่ๆเขาน่าจะกลับไปนอนแล้วแหละ
แต่เมื่อกี้ประมาณสามสิบคนได้อะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เหลือประมาณแบบอ่ะสิบคนไม่ถึงด้วย
ไม่ถึงไม่ถึง
หรือว่าเขาออกไปกันหมดแล้วเขาจะไม่กลับมา
น่าจะหรือเปล่าเราพักมารวมนั่งไปห้านาทีมาอีกเปิดแล้วนะนี่เปิดแล้วนะ
นั่นน่ะสิอ่ะเปิดต่อให้เปิดให้ก่อนเลย
<laughs> เปิดก่อนด้วยเปิดก่อนไม่เคยได้เปรียบเลย
แต่เดี๋ยวเราก็เปิดแล้วนะครับ ก็รองานกันดีกว่านะครับทุกคนตอนนี้ตีหนึ่งยี่สิบหกนาทีเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับ ว่าใครจะได้งานระหว่างหนึ่งกับพี่อาร์ตกับไรเดอร์กะดึกค่ำคืนนี้นะครับ ซึ่งหนึ่งนำไปแล้วสองต่อศูนย์นั่นเองนะครับ
สองศูนย์คูณสวัส
ทั้งที่คู่แข่งกันแต่มาไลฟ์สดคู่ไม่แปลกเลยครับอย่าด่าแต่ให้อธิบายครับ
สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับอาร์ตนะฮะก็ ได้แล้วนะครับผมนี่
คืออะไรครับอันนี้
Grab นะครับ มาแล้วเป็น Grab วิน เพราะฉะนั้นแล้ว
ที่คอคืออะไรอ๋อไมค์ครับ
เดี๋ยว จะปล่อยให้หนึ่งนั่งคุยตรงนี้ไปนะครับนี่
หนึ่งไลฟ์สดอยู่นะครับทุกคน
ไลฟ์สดอยู่ ก็เดี๋ยวให้หนึ่งไลฟ์สดอยู่ที่นี่ครับ เดี๋ยวผมไปส่งลูกค้าก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ถอดเสื้อด้วยนะเราอะ
ถอดถอดทำไมอะ
แก๊ปวิน
เอาเราต้องถอดใช่ไหม
อ้าวใช่
อย่าไปกลัวดิ
ปกติ
หยอกเล่นนะครับหยอกเล่น
โอเคแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ รับไปเรียบร้อยอีกหนึ่งออเดอร์นะครับสำหรับค่าย Grab เรานะครับ ก็ตอนนี้กลับมาหาหนึ่งแล้วนี่หนึ่งก็กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปเปิดงานนะครับ แล้วมาดูกันต่อนะครับผมผมยังมีเวลาอยู่ตอนนี้สองต่อหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่างานต่อไปเนี่ยจะเป็นของใครครับ
แพนด้าแดนห้าตัวเดิม
สวัสดีครับตอนนี้นะครับอาร์ตก็ได้งานที่สองแล้วนะครับผมซึ่งเป็นงาน Grab วินเหมือนเดิม
ที่ที่ไม่ใช่ ครับ
ก็เดี๋ยวจะกลับมานะครับ เดี๋ยวจะปล่อยหนึ่งเขาเนี่ยไลฟ์สดไปนะครับ ตอนนี้ไลฟ์สด TikTok อยู่นะฮะ
เฮ้ยคนดู TikTok มาสอบถามกันได้นะครับ ตอนนี้หนึ่งมี TikTok แล้วนะครับ ทุกคนหนึ่งมี TikTok แล้วนะชื่อช่องว่าหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ ลองมาดูใน TikTok ได้
และก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับผมนะฮะงานที่สองผ่านไปนะครับผมแล้วก็ซึ่งเป็น Grab วินนะครับทั้งสองงานเลยตอนนี้เนี่ยก็กลับมาแล้วนะครับอยู่กับหนึ่งนี่ก็กำลังไลฟ์สด TikTok อยู่ยังไงกลับไปติดตาม TikTok ของหนึ่งด้วยนะครับผมอ้าว
เด้งแล้ว
มาอีกแล้วนะครับ
แต่เราไม่ได้เรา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 เฮ้ยพี่อาร์ตเด้งแล้วเว้ย
งานที่สามมานะครับวันนี้นะฮะ Winner is
เราเป็น Grab วินอีกแล้วอ่ะ
Winner is Art นะครับผมวันนี้นะฮะ
พี่อาร์ตได้งาน
เดี๋ยว
Grab อีกแล้วอ่ะทุกคน
ยังไงดีครับต่อไปฮะงานนี้เอาไงดี
เฮ้ย
นี่จะรออยู่นี่ไหมเหมือนเดิม
เราเราอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆ
อ่ะปลอบใจนะคุยกับเพื่อนๆปลอบใจไปนะครับ
วันนี้พี่อาร์ตชนะทุกคนเดี๋ยวไปดูในคลิป
เป็นไง ยังไงเราอ่ะเอ้ย
เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดไง
ไม่หยอหยอหยอ
คนทุกคนเข้าไปเลยเข้าไปเลย
<laughs>
ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้หนึ่งก็กำลังกำลังมีประเด็นกับรถอยู่นะฮะ <laughs> ยังมีมีประเด็นอยู่นะฮะอ่า
ไหน นั่นแหละ พี่อาร์ตได้งานแล้ว เราเราเราเมื่อกี้เรายังไม่ได้เปิดไง
อ่ะเดี๋ยวทิ้งหนึ่ง
ไม่เป็นไรวันนี้วันนี้ให้พี่อาร์ตไป
อ่าเดี๋ยวทิ้งให้หนึ่งให้นี่ให้หนึ่งอยู่นี่ไปแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะกลับมานะฮะปล่อยหนึ่งไลฟ์สดไป
สบายหู คนใน ต้องบอกนะครับว่า เมื่อกี้เรามีปัญหาคือมีพี่กระบะเขามาจอดอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ และหนึ่งก็ไลฟ์สดไปด้วยนะครับ ก็คือคนในไลฟ์เขาก็ตอนนี้เขาก็สบายหูกันแล้วนะครับ เพราะว่าเสียงเงียบแล้ว <laughs> เงียบจริงเขาทำอะไรวะ
ก็ นี่จนสามงานเนี่ยผมได้งานสามมาดีอะ
เนี่ยพี่อาร์ตไปได้งานสามแบบ
เพิ่งจะออกไปเพราะว่ามาส่งไปส่งงานแรกเสร็จใช่ไหมแล้วกลับมาก็เจอกันพอดีแล้วก็ไปงานสองกลับมานี่ได้งานสามแล้วเพิ่งออกไป
อ่า สบายหู
<laughs> สบายใจ
เอ๊ะเดี๋ยวให้พี่อาร์ตไปส่งงานก่อนแล้วเดี๋ยวนั่งรอเนี่ย
โอเค ไปอะ ไปอะเฮ้ย
ไปแล้วเขาได้งานแล้วอ่ะ
เฮ้ยไปอะ เฮ้ย เฮ้ยทำ
นี่งานต้องรถบ่อย
ทำไงดีอะครับวันนี้ก็วันนี้ก็โนหนึ่งไปแล้วครับสามต่อสองอะครับก็นั่งไลฟ์สดจนเมื่อยตูดไปเลยครับ <laughs> ก็ ก็นั่งไลฟ์สดจนเมื่อยตูดไปเราก็วิ่งส่งนะเห็นไหม
เขาวิ่งส่งอยู่คนเดียวแล้ว
สบายเห็นไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเห็นไหมสองศูนย์ยังชนะสามสองได้เป็นไงครับ ก็ เรียบร้อยนะครับงานที่สามสำหรับอาร์ตวันนี้นะครับซึ่งก็น่าจะจบเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยว อาร์ตกับหนึ่งเนี่ยสรุปคลิปอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปคลิปอีกรอบหนึ่งครับ
ก็นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับไรเดอร์กะดึกในวันนี้นะครับวันนี้ผู้ชนะนั้นก็คือ
ข้าพเจ้าเอ
พี่อาร์ตนั่นเองนะครับทุกคน
ง
พี่อาร์ตวิ่งไปได้สามงานก่อนหนึ่งนะครับในค่ำคืนนี้นะครับแต่ต้องบอกนะครับว่างานของพี่อาร์ตนะครับ ไม่ใช่งาน Delivery เฮ้ยไม่ใช่งาน
ถูกต้อง
food
อ่าไม่ใช่งาน food เลย
ใช่แต่เป็นงาน
ตอนกลางคืนเป็นงานวินครับ
เป็นงานวินล้วนๆแต่ว่าในกติกาหนึ่งไม่ได้บอกนะครับว่าห้ามเปิด
ใช่
Grab วินอะไรหนึ่งให้เขาเปิดไปให้หมดเลยก็เขาก็เลยกลายเป็นผู้ชนะในวันนี้นะครับแต่งาน food นะครับก็จะเป็นของทาง Shopee ที่เด้งมานะครับสองงานในวันนี้เงียบเงียบเลยนะครับกลายเป็นพี่อาร์ตชนะไปนั่นเองนะครับก็
ใช่
กลายเป็นว่าหนึ่งนั่งไลฟ์สดเนี่ยยาวเลยนะครับ สามสี่ ชั่วโมงเลยนะครับแต่ว่าก็เพลิดเพลินกับคนดูใน TikTok มากเลยนะครับก็ใครที่ดูในนี้แล้วอยากไปกด follow หนึ่งใน TikTok ก็ไปกดติดตามกันได้นะครับก็ TikTok หนึ่งอาจจะตอบคำถามได้ง่ายเราเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เรารู้สึกว่าเราดีใจแปลกๆนะในคลิปใน
ล็อกแรกไง
ในคลิปนี้ที่เราชนะหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เขาไม่ได้ชนะหนึ่งมาสองคลิปติดต่อกันเลยนะครับ กะดึกวันนี้ให้พี่อาร์ตนะวันนี้พี่อาร์ตเขามาจริงๆนะก็วันนี้นะครับก็ให้พี่อาร์ตชนะไปนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปวิ่งกันที่ไหนต่อนะครับก็น่าจะอยู่สีเขียวสีส้มกันอยู่นะครับ
อืม
หน้ากันอยู่อีกสักหนึ่งคลิปนะครับเดี๋ยว
ใช่
ไปหาที่วิ่งงานที่จะชนะพี่อาร์ตก่อนนั่นเองนะครับวันนี้แบบ สู้พี่อาร์ตไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่างาน food พี่อาร์ตไม่เด้งเพราะว่าอะไร
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วถ้าสมมติไม่มีวินพี่ก็แย่นะเพราะไม่ได้เปิดอ่ะเพราะว่าฟู้ดก็ไม่เด้งเลยเหมือนกัน
อ่า ใช่ ใช่งาน food เหมือนแต่พี่อาร์ตรู้สึกเหมือนพี่อาร์ตที่ไม่เด้งพี่อาร์ตเติมเครดิตน้อยไปหรือเปล่า
อ่าอาจจะเพราะเครดิตน้อยอืมนะ
ใช่เครดิตพี่อาร์ตมีแค่สองร้อยสามร้อย
เดี๋ยวรอบหน้าว่าจะเปิดสักเติมสักแสนหนึ่งเติมทิ้งไว้
อันนี้เราเป็นใครอ่ะ เราเป็นสุลต่านปลอมตัวมาเนี่ยฮะ
เติมไว้สักแสนหนึ่งเลยเติมคะแนนเครดิต
อ่าโอเค ก็นี้นะครับหนึ่งในพี่อาร์ตนะครับก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับสำหรับไรเดอร์กะดึกเราก็จะมาวิ่ง ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆดูนะครับว่าอ่าที่ไหนมีงานหรือไม่มีงานเดี๋ยวรออุปกรณ์เราครบอีกนิดนึงเราจะแยกกันไปวิ่งก็ได้แต่ว่าหนึ่งไม่ค่อยอยากจะแยกวิ่งไอ้แยกวิ่งเนี่ยอาจจะเป็นตอนกลางวัน
อ่ะได้
แยกไปวิ่งแข่งกันเลยแบบจริงจังแต่กลางคืนเราต้องมาด้วยกันเพราะว่าอุปกรณ์เราค่อนข้างที่จะเยอะไม่ได้โดนทุบไม่คุ้มกันนั่นเองนะครับก็วันนี้หนึ่งและพี่อาร์ตนะครับขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
ให้ไรเดอร์กะดึกของเราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย